บ้านทุ่งน้ำรพีภัทรไม่อายใช้ชีวิตติดดิน ไม่อายชีวิตติดดิน ไม่ได้แปลว่าตกอับ บ้านทุ่งน้ำรพีภัทรทิ้งคราบพระเอกอวดรถใหม่ป้ายแดงสมฐานะเศรษฐีนครนายก เชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังอ่านบทความนี้เติบโตมาพร้อมกับนักแสดงหนุ่มน้ำรพีภัทรเอกพันธ์กุล และถ้าย้อนกลับไป ผู้ชายคนนี้เคยโด่งดังเป็นพลุแตก และเคยได้ฉายา เอฟ โฟร์ เมืองไทยอีกด้วย ซึ่งเมื่อนับนิ้วดูก็จะรู้ได้ว่าน้ำรพีภัทรนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาถึง ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว และเขาก็ยังเป็นโลโก้ของช่องเจ็ด น้ำนั้นผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมาหลายเรื่องราวจริงๆ ตั้งแต่ตอนที่ชีวิตถึงจุดสูงสุด ได้เป็นพระเอกทำงาน เจ็ด วันไม่ได้พัก ก่อนจะค่อยๆลดบทบาทของตัวเองลง เหลือแค่การเป็นนักแสดงมากฝีมือที่หลายๆคนให้การยอมรับ น้ำรพีภัทรได้เปลี่ยนสถานะของตัวเองจากนักแสดงมาเป็นเกษตรกร และคุณพ่อลูกสามเพิ่มอีกด้วย ก็ได้ปลูกฝังให้ลูกสาว และลูกชายน้องโอเชียน น้องมาริน และน้องอาโป ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ อยู่กับทุ่งนาเหมือนกับคุณพ่อไม่มีผิด ด้วยจุดนี้เองจึงทำให้ใครหลายๆคนรักน้ำรพีภัทรในความธรรมชาติติดดิน เช่นนี้ ล่าสุดน้ำรพีภัทรถอยรถกระบะป้ายแดงคันใหม่มาไว้ทำมาหากิน แต่งานนี้บอกเลยว่ารู้ราคาแล้วไม่ธรรมดาจริงๆ สมเป็นเศรษฐีนครนายก ล่าสุดทางด้านน้ำรพีภัทรได้ออกมาโพสต์รูปภาพรถกระบะป้ายแดงถอยมาใหม่ๆสดๆร้อนๆ ซึ่งเป็นรถกระบะจิ๊ปแรงเลอร์ รูบิคอน สองพันยี่สิบสอง ราคาเริ่มต้นที่ ห้า ล้านบาท งานนี้หลายๆคนก็เข้ามาโฟกัสเลขทะเบียนรถป้ายแดงน้ำรพีภัทร ขึ้นชื่อว่าเป็นพระเอกติดดินคนหนึ่งของวงการบันเทิง สำหรับน้ำรพีภัทรเอกพันกุล โดยใครหลายๆคนมักจะเห็นน้ำรพีภัทรนั้นถ่ายรูปการใช้ชีวิตทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์ง่ายๆ อยู่ที่บ้าน ซึ่งอาจจะต่างจากพระเอกหลายๆคน อีกทั้งน้ำรพีภัทรเปิดฟาร์มไก่ชนที่ชื่อว่ารพีภัทรฟาร์ม ที่ลงมือลงแรงสร้างมากับมือเลยจริงๆ จากความชอบสู่สิ่งที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ นอกจากพื้นที่สร้างฟาร์มไก่ชนแล้ว น้ำรพีภัทรยังขุดบ่อเลี้ยงปลาอีกด้วย น้ำรพีภัทรไม่เคยอาย ที่ติดดินใช้ชีวิตต่างจากดาราคนอื่นๆ การที่ติดดินไม่ได้แปลว่าจะตกอับเสมอไป อยู่อย่างบ้านๆก็มีความสุขได้ ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแบบเรียบง่าย ทำเกษตร เลี้ยงไก่ เลี้ยงควาย มีบ้านโมเดิร์นสไตล์ลอฟท์ ท่ามกลางทุ่งนา บรรยากาศดีสุดๆ